จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายพาจะพาพี่น้องมาดู ไก่บ้านยายพาเนาะจ้ะ ถ่ายคลิปเมื่อไรก็ดังอกอักอกอักอกอักตอนนี้ยายพากลับมาอยู่บ้านเนาะ ทุกทีนี่ยายพาจะจะถ่ายอยู่สวน อันนี้ข้างนอกในสุ่มก็มีด้วยจ้ะพี่น้อง นู่นบ้านหลังนู่นก็มี ช่วงนี้สางกิ่งมะม่วงจากกาที่สวนก็จบแล้วนะจบทั้งสามสวนจ้ะ ทีนี้ยายพาไม่มีอะไร ก็จะรอราดสารพวกนี้จะเป็น ราดสารน้ำดอกไม้ เบอร์สีทองจ้ะ วันนี้ไม่มีอะไรก็เลยพาพี่น้องมาดูไก่บ้านยายพา บ้านยายพาก็ส้มโซ่ส้มโซ่พี่น้อง
โอ้คนขายยังไง ไม่อร่อยเลย
วันนี้ยายพาก็ไม่มีอะไรมากมายจ้ะพี่น้องยายพาคิดถึงพี่น้องก็เลย มาทักทายพี่น้อง เขามาทักทายพี่น้องจ้ะ อืมอืม อืม จะเป็นไม้หยอกไก่แล้วนะไทย อืม เลี้ยงไว้ต้มไว้แกงจ้ะพี่น้องแต่ว่าไก่ตีเขานี่แหละแต่ว่า ตัวไหนดีก็ขายจ้ะ แต่ถ้าตัวไหนไม่ดีเป็นตัวเมียเราก็ต้มก็แกงกินจ้ะพี่น้อง อู้ ฝนก็จะตกจ้ะพี่น้อง ก่อนจากกันเนี่ยพาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายพาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีจ้า